สวัสดีค่ะ ใครนะคะที่มีปัญหาผมร่วงผมบางนะคะ ผมเสียจากการทำสี การย้อมดัดใดนะคะ วันนี้นะคะหลิงจะมาแนะนำนวัตกรรมใหม่ที่เขาเนี่ยผสมผสานระหว่างต่างประเทศกับไทยนะคะ บวกเข้าด้วยกันเพื่อเส้นผมและหนังศีรษะของคนไทยโดยเฉพาะนะคะศรีสรัลสูตร Anti Hair Loss นะคะ ตัว Anti Hair Loss Shampoo นะคะ ไอตัวเนี้ยจะมีตัว Apple stem cell กับ Procapil นะคะ Herbal Vitamin Complex นะคะ ตัว Procapil เนี่ยเป็นนวัตกรรมจากฝรั่งเศสนะคะ ช่วยยับยั้งนะคะการหลุดร่วงนะคะ แล้วจะมีตัว Apple stem cell นะคะ เป็นตัวชะลอเซลล์ของรากผมนะคะ ให้หลุดร่วงช้าลง เพราะปกติแล้วเส้นผมของคนเราเนี่ยจะต้องร่วงนะคะไอตัว Apple stem cell เนี่ยจะไปช่วยชะลอให้เส้นผมเนี่ยร่วงน้อยลง แล้วตัว Procapil เนี่ยจะไปยับยั้งการทำให้ผมร่วง แล้วก็จะมีสมุนไพรจากของไทยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอัญชัน บัวบก กราวเครือนะคะ แล้วก็พวกโสมเกาหลีนะคะ ไอตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวบำรุงและเพิ่มให้เส้นผมของคนไทยเนี่ยดูหนาขึ้นเงางามและสุขภาพดีแล้วเพิ่มวิตามินทำให้ผมเนี่ยแข็งแรงมากยิ่งขึ้น ฉะนั้นเนี่ยแชมพูเนี่ยเหมาะสำหรับคนที่ผมร่วงและก็อยากจะดีท็อกซ์เส้นผมค่ะ เป็น Anti Hair Loss Conditioner นะคะ ไอตัวนี้เนี่ยจะมีนวัตกรรมของ Takano นะคะจากญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็บวกผสมผสานกับน้ำมัน argan oil นะคะ ไอตัวนี้มาจากประเทศโมร็อกโกนะคะ ยังไม่พอนะคะก็จะมีตัวเคราตินนะคะ สารสกัดสมุนไพรไทยนะ แนะนำเลยนะคะสำหรับคนที่ผมเสียนะคะ ตัว conditioner เนี่ยจะเป็นตัวบำรุงเส้นผมให้เส้นผมเนี่ยดูนุ่มดูหนานะคะ ตัว Takanol นะคะจะเป็นตัวทำให้เส้นผมนะหยุดร่วง แล้วตัว argan oil เนี่ยจะเป็นตัวที่เพิ่มความชุ่มชื่นให้กับเส้นผมนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาผมแห้งนะคะ แห้งเสียแห้งกรอบแห้งแตกปลายเนี่ยแนะนำตัวนี้เลย แชมพูกับครีมนวดผมในขนาดที่ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ ผมสั้นอย่างหลิงเนี่ยสามารถใช้ประมาณเดือนถึงเดือนครึ่ง เขาใช้สารสกัดเข้มข้น ฉะนั้นเนี่ยเราไม่ต้องใช้เยอะค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเขามีโปรโมชั่นสำหรับช่วงที่พวกเรากักตัวอยู่บ้านนะคะ เราออกไปบ้านเนี่ยเราต้องทำความสะอาดเส้นผมนะคะ ตัวนี้เขามีโปรโมชั่นลดราคาช่วยชาตินะคะ ก็คือซื้อจากปกติเนี่ยขวดละ สามร้อยเก้าสิบ บาท เหลือขวดละ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ แต่ถ้าคุณซื้อแพ็คคู่ได้ไปเลยค่ะ ราคา สามร้อยห้าสิบ บาท แถมมีค่าส่งฟรีนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางอีกด้วย